พามาเดินดูบรรยากาศของตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะ ตลาดโอ๊ะป่อยอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะฮะ อยู่ตรงข้ามกันกับวัดท่ามะขาม ตลาดโอ๊ะป่อยเป็นตลาดของชุมชนชาวกะเหรี่ยงนะฮะ ซึ่งโอ๊ะป่อยเนี่ยแปลว่าพักผ่อน ตลาดนี้นะคะเป็นตลาดเช้า ก็คือเขาจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงนะคะ แล้วก็ ปิดบ่าย 2นะ ก็ ตอนช่วงเที่ยงๆบ่ายๆเนี่ยของก็จะเริ่มหมดแล้วแหละ เดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศของตลาดก่อนนะฮะ อันนี้เป็น โรงน้ำชากะเหรี่ยง พาละทึย พาละทึยนะครับ ภาษากะเหรี่ยง ร้านค้ามีมากกว่า 20 ร้านนะ แล้วก็ คนที่มาขายก็จะเป็นคนในชุมชน หมี่เถยนี่เป็นข้าวหลามนะคะ อันนี้เป็นข้าวเกรียบว่าว หมี่กระชังนากุ่ง 25 บาท ทำสดนะคะ เราเดินผ่านมาร้าน หลายร้านเลยนะคะ ที่เขาทำสดๆ ข้าวห่อกะเหรี่ยง หมี่ทอง อันนี้เป็นสินค้ายอดฮิตในตลาดนะคะ ก็ลักษณะก็จะเป็นข้าวเหนียวมะพร้าวหวานนะคะ ตรงนี้เป็นทองม้วนสด แล้วก็มีขนมถ้วยนะ นี่ทำสดๆใหม่ๆเลยนะ ขนมเบื้อง โป๊งเหน่ง สุดฝั่งด้านซ้ายมือนะ ส่วนตรงนี้เป็นสินค้าโอท็อปนะ เป็นร้านค้าของชุมชน ซึ่งก็จะมีสมุนไพรต่างๆขายนะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ชุมชนจัดมาวางไว้ ตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยเป็นตลาดที่เกิดจากความร่วมมือของ3บวรนะ 3บวรก็คือบ้านวัดโรงเรียนนะในการร่วมมือกัน และตรงนี้ก็เป็น ที่นั่งนะคะที่ติดริมน้ำ ตรงนี้เป็นลำน้ำภาชีนะ ลำน้ำภาชีนี้จะเกิดจากเทือกเขาตะนาวศรีนะคะ แล้วก็ มีลำธารหลากหลายลำธารเลยไหลรวมกันผ่านอำเภอสวนผึ้ง ผ่านจอมบึงนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ไหลไป รวมกันที่แม่น้ำแควน้อยนะคะที่กาญจนบุรี อันนี้เป็นร้านขายผัดไทย ผัดไทยซอสมะขาม มีน้ำพริกมีแคบหมูนะคะ
น้ำโคตรใสเลยนะ น้ำอย่างนี้เลยอ่ะ ใสมากนะ
ตอนเช้าๆนะคะจะมีการใส่บาตรด้วยนะคะก็พระล่องแพมาแล้วก็เขาก็จะมีพื้นที่เนี่ยด้านหลังเรานะคะให้คนลงไปใส่บาตร พาราทึยร้านน้ำชา
พ่ออีก5 บาทอยู่กับน้อง
ดีปลาช่อน ดีปลาช่อน ใบเตย อัญชัน ใบหม่อน ชาไทย ชาไทย
มี5 อย่าง
ค่ะ เอาชาไทยค่ะ นี้ได้แล้วนะคะ ชาไทย เขาก็จะเป็นน้ำแบบนี้เลยนะคะ ก็ มาแบบชาแบบชาอย่างเดียวนะ ไม่ได้มีเครื่องปรุงอะไรมาให้นะ ก็สำหรับคนที่ชอบชานะก็ลองดู อารมณ์ก็คล้ายๆกินน้ำร้อนนะ แต่ก็หอมอยู่นะฮะ หอมกลิ่นชาอยู่นะโอเคนะคะสำหรับบรรยากาศของตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนชาวกะเหรี่ยงนะคะ ก็ใครมาเที่ยวสวนผึ้งนะคะ ก็ลองแวะดูนะ ไม่ผิดหวังนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะ กับบรรยากาศแบบนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ